สวัสดีครับน้องๆนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับพี่เคนะครับผมเออน้องๆครับสวัสดี วันนี้พี่เคก็จะมาบอกในกิจกรรมที่เข้ามาใหม่นะครับบางคนก็ถามเข้ามาเยอะเหมือนกันว่ามันเล่นยังไงพี่หินสีฟ้าไว้ทำอะไรอะไรยังไง เออน้องๆวันนี้พี่เคก็จะมาบอกนะครับผมอ่า อยู่แล้วก็ไปดูหน้ากิจกรรมกันเลยครับ ตรงที่เป็นสีฟ้าอยู่ขวามือครับน้องกดเข้าไปเลยนะครับผม มันเป็นกิจกรรมสร้างเมืองนะครับผมน้องๆกิจกรรมเมืองร้าง พี่เคก็ลองเล่นดูสักพักแล้วครับน้องๆ เออ กิจกรรมก็ไม่ได้ยากครับ แค่น้องๆนะครับ เอ่อ ทำการเปิดเมืองร้างก่อนนะครับผม แล้วก็ แล้วก็ เนี่ยครับ อัปเวล มีการอัปเวล น้องๆสงสัยไหมว่าของที่อยู่ด้านล่างนี้เอามาจากไหนครับ น้องๆสงสัยไหมครับ ถ้าใครไม่รู้ก็ไม่ยากครับน้องๆ ก็แค่กดบวกเข้าไปครับ แล้วกดเก็บอะไรเข้าไปครับน้องๆ อ่า น้องๆหาไม่เจอนะครับ แต่พี่เคจะอธิบายง่ายๆเลยนะครับน้องๆ อ่า ง่ายๆนะครับน้องๆ แค่หนึ่งน้องก็เปิดแล้วก็ผลิตไอเทมนะครับ ไอเทมพวกนี้นะครับ นี่ครับที่อยู่ โรงไฟฟ้า โรงหลอมครับ หลอมทอง หลอมไฟฟ้ามาปั๊บ แล้วน้องก็มาตรงที่โรงงานแปรรูปกันนะครับ จะมีโรงงานแปรรูป ศูนย์ควบคุม โรงงานแปรรูปมันจะอีกแบบหนึ่งครับ อันนี้ เอาไว้สำหรับแปรเอาของนะครับผมน้องๆ เออ แต่เราไม่ค่อยได้ใช้กันหรอก แต่น้องๆ พี่จะแนะนำว่าน้องต้องไปศูนย์ควบคุมกลางนะครับ ศูนย์ควบคุมกลางมีอะไร เอาไว้แลกของนะครับผมน้อง น้องผลิตทองได้เจ็ดร้อยสี่สิบห้านะครับ น้องก็เอามาแลกนะครับผม อ่า แลกเข้าไปเราจะได้ตัวนี้นะครับ ได้ไอเทมข้างบนนี้นะครับ สะสมไปเรื่อยๆครับน้องๆ เป็นรูปดอกไม้นะครับ สีม่วงๆ สะสมไปเรื่อยๆนะครับน้องๆ พอสะสมเสร็จน้องๆก็เข้าไปคำว่าร้านค้านะครับผม ร้านค้า น้องๆก็แลกไอเทมในร้านค้าเนี่ยครับผมก็จะมีตั้งแต่ชุดใหม่แล้วก็ของพรีเมียมยังไม่ออกนะครับ มีพวกสกีบอร์ดอยู่ฝั่งนี้ยังไม่ออกกัน อันนี้ก็จะมีรถมีอะไรน้องก็ยังสวยยังจ้าบเลยครับผมก็เป็นก็เทศกาลต้อนรับปีใหม่นะครับ เพราะว่ากิจกรรมที่แล้วมันเป็นเทศกาล ต้อนรับคริสต์มาสนะครับน้องๆ เออ กิจกรรมนี้นะครับน้องๆเห็นที่เป็นกระดาษตรงซ้ายมือไหมครับผมที่นี้ครับที่มีจุดสีแดงๆครับน้องๆกดเข้ามารับในกิจกรรมต้องทำแต่ละวันนะครับน้องๆเออ กิจกรรมเริ่มนะครับ เล่นสองเกมนะครับผมสังหารศัตรูสามคนนะครับเราก็เล่นครบสี่เอาแปดสิบนาทีนะครับน้องๆ อ่าน้องๆก็อย่าลืมเข้ามาทำตรงนี้กันเพื่อรับกิจกรรมนะครับผม พอไปอีกด้านหนึ่งนะครับน้องๆก็คือการอัพเวลนะครับผมอัพเวลนะครับน้องๆเป็นการอัพเวล สิ่งของต่างๆนะครับอาคารต่างๆนะครับผมที่อยู่ในภายในเกมในการสร้างฐานนะครับน้องๆพออัพถึงเวลที่กำหนดหรืออะไรน้องๆก็รับไปเลยครับหินสีฟ้า หินสีฟ้านี้หาได้จากไหนมั่งครับ อ่า ถ้าหาได้จากไหนมั่งครับ ก็มีกิจกรรมตรงซ้ายมือพี่นะครับ แล้วก็กิจกรรมในเกมครับ วิ่งเก็บของนะครับผม แล้วก็จะมีหินวางไว้ตามโต๊ะ ตามพื้นนะครับ น้องก็เก็บขึ้นมา พี่เคครับ แล้วเอาไปทำอะไรได้มั่งครับ อ่า เอาไปทำอะไรได้มั่งใช่ไหมครับ น้องๆก็ น้องเข้ามาเลยครับผมน้อง ก่อน ก่อนน้องจะใช้หินสีฟ้านะครับ พี่เคจะบอกว่าให้น้องอ่ะกดเข้าศูนย์ควบคุมกลางก่อนนะครับผม อ่า ให้น้องดูสิ่งที่มันขาดไปนะครับ อ่า เหมือนพี่เคตอนนี้นะครับ ทองขาดนะครับผม น้องๆก็ไปที่เหมืองทองนะครับ กดเข้าเหมืองทองครับ เดี๋ยวเก็บเหมืองทองก่อน อ่า น้องไปที่เหมืองทอง น้องกดเร่งความเร็วนะครับ มันก็จะคูณสามร้อยนะครับ เห็นไหมครับ พอคูณสามร้อยเสร็จ น้องกลับมาคืนครับที่ศูนย์ควบคุมนะครับผม อ่า พอขาดทองปั๊บน้องก็กดสำเร็จทองนะครับผม ก็สำเร็จภารกิจไปหนึ่งขั้นนะครับน้องๆ อ่า นี่ก็กดเข้าไปเลยครับน้องๆ อ่า มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับน้อง ถ้ามาปุ๊บน้องไม่มีอะไรงี้ น้องก็ทำแบบเดิมซ้ำไปอะครับ เอาหินสีฟ้าๆเนี่ย เอาไปแลกของครับผม อ่า เหมือนตัวเนี้ย ฐานนี้สองร้อยสี่สิบ อันนี้สองร้อยสี่สิบ อ่า เรามีหินอยู่สองอัน แล้วก็มาทำครับ ก็อย่างละหนึ่งไปเลยครับ ไม่ต้องคิดมาก อ่า น้อง อ่า นี่ก็สามร้อย มานี่อีกก็สามร้อยนะครับน้องๆ อ่า นี่อย่างละสามร้อย พอได้สามร้อยเสร็จน้องก็เข้ามาที่ศูนย์ควบคุมกลางนะครับ น้องๆก็กดสำเร็จภารกิจครับผม สำเร็จภารกิจไป ของพี่เคได้ทองหมดนะครับ แค่หนึ่ง น้องๆ มันเอาไปทำอันนี้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับ ของมันไม่พอครับ เอา เอาให้หินหมดเลยครับ น้องๆ อ่า ไปที่ศูนย์ควบคุมกลาง ศูนย์ควบคุมกลางน้องก็ อ่า ไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้พี่เคสะสมได้สามสิบหกแล้วนะครับน้องๆ อ่า สะสมไปเรื่อยๆนะครับ น้องจนแลกของได้นะครับผม พอน้องสะสมมาครับ พอสะสมปุ๊บ แล้วนี้เก็บของเพิ่มเข้าได้นะครับ ผมก็เอาไปแปรรูป แปรรูปเอาของพวกนี้ครับ แปรรูปเอา แล้วก็มีตัวนี้ ครับผม แต่โรงงานแปรรูปตัวนี้พี่ยังไม่ได้เปิดเลยครับผม ตัวเนี้ย ไม่ได้เปิดเลยเนี่ย มันก็เลยยังไม่มีอะครับ มันต้องไปแปลตัวอื่นก่อนนะครับผม น้องๆ เออ น้องๆเล่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ให้เปิดโรงงานลงนู้นลงนี้แล้วครับ อันนี้ก็ยังผลิตไม่ได้เลยครับน้องๆ ต้องรออีกนานอยู่ครับ ไม่นานเท่าไหร่หรอก เดี๋ยวพี่เคจะพยายามเล่นไปเรื่อยๆ พอน้องๆเล่นไปนะครับผม มันก็จะมีการจัดอันดับการแข่งขันนะครับน้องๆ เออ การสะสมเหรียญไปเรื่อยๆ การเกียรติยศนะครับ ของฐานแต่ละฐานนะครับน้องๆ ของพี่เคนี่ก็ติดอันดับหกนะครับผมตอนนี้ อ่า ติดอันดับหก หนึ่งพันสามร้อยแต้มนะครับ หรือเหรียญ พอน้องๆนะครับผมเล่นไปเรื่อยๆ พอกิจกรรมนี้จบลงนะครับ มีเวลาทั้งหมด สิบ วันนะครับผมในการเล่นกิจกรรมนะครับน้องๆ กิจกรรมทั้งหมดเนี่ยอยู่ สิบ วันนะครับ พอเล่นปั๊บน้องจะได้อะไรครับ แล้วผมจะได้อะไรพี่ถ้าผมได้ที่หนึ่งอ่ะ น้องกดเห็นขวามือไหมครับ จะมีกล่องอยู่น้องกดเข้าไปเลยครับ ที่หนึ่งนะครับก็จะได้ เอ่อ เป็นบัตรสุ่ม skin ปืนห้า แล้วก็บัตรสุ่มเกี่ยวกับไอ <coughs> หินแปรรูปนะครับห้า แล้วก็บัตรเพชรอีกห้านะครับน้องๆ อ่า ตามนี้เลยครับน้องๆ ก็มีรางวัลแจกให้ทางเกมเขาแจกนะครับผม ถือว่าเป็นรางวัลเยอะพอสมควรครับน้องๆ ใครอยากได้ก็อย่าลืมเข้ามาทำกิจกรรมตรงนี้กันด้วยนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมอีกเยอะอยู่ครับน้องๆ ก็จะมีร้านค้า อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่เข้ามาล่าล่าสุดนะครับน้องๆ ข้างล่างนี้ก็จะเข้าสู่อันนี้โปรนะครับน้องๆ เออ น้องๆก็อย่าลืมเข้ามากันนะครับ ทีนี้น้องๆ พี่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 เคพี่เค ผมผมเก็บทรัพยากรทั้งหมดแล้วอะพี่เคของเรามันไปอยู่ตรงไหน อ่า น้องๆ ถ้าเราเก็บของเราทั้งหมดแล้วนะครับน้องๆ อ่า เก็บของหมดนี่เลยครับ เราไม่รู้ว่าของมันมีเท่าไหร่ มันจะพอไหม มีอะไรมั่ง ยังไง เราจะไปแลกยังไง ให้น้องกดคำว่าคลังของฉันนะครับ คลังอยู่ตรงนี้นะครับน้องๆ เห็นไหม คลังขวามือข้างบน น้องกดเข้ามาครับผม ตอนนี้พี่เคก็มีของเก็บ มีทอง มีอลูมิเนียมอะไรหลายอย่างอยู่ในนี้ครับน้องๆ เราก็มาดูกันเหมือนตรงเนี้ยที่เราไม่รู้ว่าเราอะไปเอามาเท่าไหร่อะครับ เดี๋ยวให้ดู อ่า อย่างโรงงานแปรรูปอย่างเงี้ย เราไปแปรอะไรมามั่ง อ่า เราไม่รู้เลย ไม่รู้เลยว่าไปแปรอะไรมามั่ง ก็กดไปดูนะครับน้องๆ อ่า พอมันไม่แสดงอยู่แล้ว เราก็มาดูตรงนี้ว่าเรามีแปรรูปอะไรไว้อะไรยังไง แล้วก็เราก็มาดูของว่าเราต้องการ แล้วไปผลิตเพิ่ม ทำซ้ำไปอย่างนี้ครับ อ่า ตอนนี้ก็พี่เคก็มารีวิวกิจกรรมตรงนี้เรียบร้อยแล้วครับน้องๆ ก็พี่เคก็ไปก่อนนะครับ ใครที่มาใหม่ไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ผมก็ฝากติดตามแล้วก็เข้ากลุ่มมาด้วยนะครับ เป็นกลุ่มของช่อง YouTube เราเนี่ยแหละครับผม ตอนนี้ก็มีกิจกรรมแจกไปแล้วที่ผ่านมานะครับ เมื่อคืน เมื่อคืนนี้มีผู้ชนะรางวัลไปสองคนนะครับผม เป็นน้องๆนะครับ ที่ชนะรางวัลไปเป็นบัตรกระห้าสิบบาทสองใบ แล้วก็พี่เคได้เป็นการเติมเข้าไปในบัญชีให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมน้องๆ เออ รวมๆแล้วน้อง น้องทั้งสองคนนะครับ ก็ได้รับไปเรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆ ใครที่อยากร่วมสนุกก็กดลิงก์ใต้คลิปแล้วเข้ากลุ่มมาได้เลยครับน้องๆ แล้วมีกิจกรรมอะไรเดี๋ยวพี่แจ้งออกมาในกลุ่มอีกทีหนึ่ง แล้วก็ไปลงทะเบียนในกลุ่มไว้ เสร็จแล้วเราก็จะไปลุ้นกิจกรรมกันนะครับน้องๆ กิจกรรมแต่ละครั้งที่จัดมาไม่เหมือนกันเท่าไหร่หรอกครับน้องๆ อาจจะเป็นกิจกรรมจัดการแข่งขันหรืออะไรหลายอย่างน้องก็เราติดตามได้ที่กลุ่มพี่นะครับผม วันนี้พี่เคก็ขอตัวไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย